สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาสอนทุกๆคน Renew หรือว่ายืมต่อด้วยตัวเอง ไปชมกันเลยค่ะว่าทำยังไง ขั้นแรกนะคะให้เข้าไปที่เว็บไซต์ของ KKU Library นะคะ เลือกตรง Renew เลยค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นการกรอกรหัสสมาชิกนะคะ นักศึกษาจะใช้รหัสนักศึกษาที่ไม่มีขีดแล้วก็ ใช้รหัสเดียวกับ KKU Net นะคะ เลือก Check out and Due Date ค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นการเลือกอุปกรณ์หรือว่าหนังสือที่ต้องการจะ Renew นะคะ คลิกเลือกเลยค่ะ แล้วก็กด Renew แค่นี้ก็จะเรียบร้อยแล้วนะคะ วันเวลาของ อุปกรณ์ที่เรา Renew ไปก็จะ เปลี่ยนเรียบร้อยแล้วค่ะ แค่นี้เอง สำหรับหนังสือนะคะ สามารถ Renew ได้ไม่จำกัดครั้งละ 15 วัน แต่ถ้าหากมีคนจองนะคะ จะต้องนำหนังสือมาคืนที่เคาน์เตอร์ยืมคืนนะ ส่วน Device นะคะ สามารถยืมต่อได้ 7 วัน Renew ได้ 4 ครั้งค่ะ